ร้องไห้ ขนลุกทั้งตัวเลย
อันนี้ของปลาพี่แสงปลาพี่แสงจ๋านั่นของหนู
เขามีเขามีของไหม
เปิดให้แล้ว
ให้ช่างใส่สร้อยไว้
น่าจะมีของ
ใช่
จะให้ยูทูบเบอร์
มีองค์ถ้าเจอผมจะเป็นอย่างเงี้ย หลายคนเขาจะมา
สวัสดีเอฟ
มารับบุญแผ่เมตตาให้จะดีครับจะดีต่อไปจะรวย
ซี เรานะครับที่เข้ามากดไลค์กันนะครับผม
ต่อไปจะรวย
เปิดได้มันจะเป็นบางคน
โอ้ยขนลุกเลยบอกว่าคนไหนจะรวยฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เดี๋ยวถ้าถูกหวยนะ
คนไหนจะรวยเราจะฝากเนื้อฝากตัว
ถูกถูกสามตัวมาแล้วงวดที่แล้วสิบบาท
เขาไม่ได้ลุกแค่แขนนะที่เขาลุกทั้งตัวนะเขาจะร้องไห้เขาอยู่ไม่ได้
เออ
อยู่ไปเดินหนีเลย ผมมีอาจารย์สามสิบแปดองค์อ่ะ
กระหลงเลยถามว่าแล้วก็เปิดกระหลงเปิดไหมกระหลงไม่มี
บาง บางคนร้องไห้ร้องไห้เลยร้องไห้เนี่ยพี่ปาก็ร้องถามมาดิ
ฮะ
เมื่อวานนี้กรมหลวงเนี่ยพี่ปาร้องไห้เลยอ่ะ
เพราะงานเดียวกัน
อืม
ใช่ไหม
อะไรนะคะ
คาถาผู้สิทธิ์
โค้ชแกะให้พี่หน่อยพี่จะ
การเดียวกันที่สวด
อื
มีอาจารย์เข้ามาที่บ้านมันก็ตรง
ม เอาขนลุกอ่ะ เราก็เลยพลอยขนลุกกับเขาไปด้วย
เขาขนลุกอะไรกันน่ะขอโทษเขาขนลุกอะไรกันน่ะ
ให้สองอัน
ขนลุกเหมือนพี่ปาขนลุกเมื่อวานเนี่ยพี่ขนลุกยังไงเมื่อวานร้องไห้เลยอ่ะ
ร้องไห้เลยแหละอาจารย์เนี่ย เราก็น้ำตาไหลนี่เขาก็ไหลนี่ก็อะไรแว่นอยู่กันคนละแว่นคนอื่นเขาไม่ไหลแล้วถ่ายไม่ติดนะ
นี่ดูนี่
ถ่ายไม่ติดด้วยเมื่อวานนี้อันนี้อันนี้
เราถ่ายติด
ขนลุกทั้งตัวเลย
เราสิทธิ์เอกเว้ย
เดินหนีเลย
ไม่ใช่
อ่อนละทวยอะไร
วิชามีจริงพี่ ถ้าเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีจริงอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอ่ะมันเปลี่ยนชีวิตได้ผมลองมาแล้วผมลดความเก้าครั้งไม่ตาย ไม่รู้อยู่ทำไมน่าจะอยู่มาเพราะนี่แหละนะครับ ลูกสาวบอกป้าทำไมไม่ตายวะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างบนเนาะ
ไปออฟฟิศ
จะดูว่าพญานาคหมดหมดครับสวดสวด
ใครจะได้ปะอาจารย์คะอ่า
สวดบทที่ผมให้เขาเรียกคาถาหัวใจจักรพรรดิผมได้มาตอนไปนอนป่าช้าไปรับองค์สมเด็จพระสังฆราช
พระปานขออนุญาต
สวัสดีเอฟ
ลาวกับกัมพูชา
ซี ของเรานะครับผมที่เข้ามากดไลค์กันนะครับกับผมธรรมดานะ
ข้าม
แต่ที่หมู่บ้าน
ครับผมชื่อ
เอา
ค่ะดู
กันนะครับผม
คนไหน
ถูกถูกครับถูกใช่ถูก
เอ่อเขาเรียกว่าลองทำก็ได้นะครับอันนี้อันนี้เราเราโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะแต่ว่า
ขอบคุณที่เข้ามากดที่เข้ามา กันนะครับขอบคุณกันเข้ามาได้เลยนะครับ
ลองทำก็ไม่เสียหายจริงไหมนะ
พญานาคที่พระตานพระอินทร์
ลองทำก็ไม่เสียหายอย่างน้อยๆจิตใจเราก็สงบหน่อย
ของดีนะอ๋อ
นะครับผมขอบคุณ เอฟ ซี
ก็แก้เคล็ดกันนิดหน่อยนะอย่างห้องน้ำก็ติด
มันมันจะมาเองมันจะอย่างเงี้ย
ภาพสีเขียวหรือปลูกต้นไม้นะใบสีเขียวๆซะหน่อยอะไรเงี้ยนะ
อันนี้เป็นพญานาคปู่ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ
หน้าบ้านก็จะให้มีต้นไม้ที่เป็นต้นเดี่ยวๆนะเป็นต้นตรง
เป็นปู่พญานาคศักดิ์สิทธิ์มาก เขาได้